สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับ คนเล่นรถเก่านะครับ วันนี้มาชี้เป้ารถกระบะนะครับ Toyota Tiger สี่ประตูนะครับ ตัวรถสภาพเดิมๆนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมนะครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ เครื่องยนต์ดีนะครับ เกียร์ดีเกียร์เข้าชิดนะครับ ภายในเดิมๆนะครับ มีรอยฉีกขาด ตามการใช้งานนะครับ สภาพถือว่ายังสวยอยู่นะครับ สภาพคือว่าสมบูรณ์มากนะครับ มีบางส่วนที่ฉีกขาดนะครับภายนอกก็สวยๆเลยนะครับ ช่วงล่างดีนะครับ วิ่งทางไกลได้สบายนะครับ รถไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ รายละเอียดตามลิงก์หรือเบอร์โทรด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เอารถสวยๆราคาถูกๆมาเลือกซื้อเลือกชมกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ